สัมมาอยากกูเดียเดียงเอ้ยน้องสัมมาอยากกู เนื้อปี กันมาเลี้ยงเอ้ยน้องอย่าคลองน้องอย่าเปียคลองกันดองอันน้องอย่าขี้เกิง สมามายากันกี่ในเฮือนเจดินาน้องตอกอกดองน้องอย่ากูปิงน้องเนี่ยเป็นนางยิงอย่ากูเนื้อเจ้า สมากันนี้ดื้อกอดดึงมาข้าวปีจับความกุยข้าวน้ำหนองเอาปีไข่ผูกข้าวสาดีออกปีสองข้างที่ตามกาไม้ปอห้างก็เสียงจูดองเก่าเอาเดียปีเอา สวย ตาเดียวเดียงเลยจุกเดียวเจ้าปีถูกขมากางเหี่ยวจีกลางกวงสมาถูกเมียวกงกลางเหี่ยวจีกาคงสมาถูกเมียวลาย กำนี้เสียงซ้ายเดมากลางไว้ป่าดูป่าซ้ายสมาถูกเมียวพงบานกำไรกำไรก็ว่าน้ำเลี้ยงไข่เปลี่ยนมีซ้อนหยาบคางซ้ำกายกำขึ้นข้าเก่ากำเก่าก็เลี้ยงน้องอำดืมเดียว เพราะว่าน้องนางฮักเจ๊เจ๊อย่าทาอูเฮียง เพราะว่านางเลี้ยงเพียงอันฮักอันทาอูปันเฮียงเพราะว่านางเพียงเจ๊อดินามธรรมสาก่อย เขาก่อยพัดกันเจอดินาสามโมงจีจ่อยเอาก่อยพัดจีจ่อยเนื้อก่อยเจอจ่อยแก้มเลี้ยงอ่อนคายยางกำไรก็ว่านางเลี้ยงมีผู้มาซ้อนมือตามนางเลี้ยงเปียเดียวปีก่อนอ่อนนานมีไฟมาคุ้มมาการเลี้ยงอ่อนคายยางนำเพิ่งมีเกิด กำนี้สัมมานางเลี้ยงสัมมาตามตัวปหังอือ อาตัวเตเดตาอาบน้ำแม่กวางสัมมาดินซื้อเปียดเจ็บ อันเอาสองหาเดมายากันกี่กลางคืนเดนางเลี้ยงสัมมาไข่ทองสัมมาคำอยู่กินอยู่ด้วยเจ๊เจ๊หมูปีจุ่มลองก็เลี้ยงเก่าก็เจ๊กำไรก็มาทำเป็นลูกปีนี้ เออ ว่าว่าปาปีเจมันอันนางเดียงเดียยินอายก็กูนางเดียงยินบือก็ว่าที่กับปันนางเดียงเจเจปาปีเจภาษีก็เสียงเปียมได้หอมเตเต เจ สมาเดียงเอ้ยพอน้องที่เป็นกูป้าปวงสุดข่าวต้องย่องก็เสียงใจบ่ได้ยาตั้งปอกมันหูปิ้งมาหมอกก็เสียงปีอัมยาเสียงปีอัมยา เกยปี ว่ารักษานางเลี้ยงมาปันมาเจดินาเป็นสังไปก็เดียวเป็นสังไปก็อย่านางเลี้ยงตะขามปัดเจเยอะเจยาได้บ่อนนอนดินในที่นี้ก็พี่ใจเลี้ยงอ่อนเมยิงวานา ปี เว้ยเดียงเอ้ยมีกาปาปีก็เจดินาเป็นเป็นใจก็เสียงปีนับเก่าเปลี่ยนเป็นใจตาเดินเอ้ยอยู่ขึ้นปืนเขากินกินเย้านอนนอนกินเย้านอนนอกดุงนอกนอนในบนหูตกไฟดอกดาวปอพุ่งสาตั้งตุ้งจู่บานขี้ข้านตันมาจองกำไรก็ว่านางเดียงที่ถามมาถามฟ้องเจ้ กันนี้เดืองมันเดียเดียงเอ้ยดึกกว่าดึงมาขอดกองเจียงกอดเจียงมาสวองเสียงปีอีเก่าเน่น้องนางแดง เขากอดเปียงกันเจดินาปีกอดอีเจียนตาตั้งน้ำเดียตกตั้งบางหินกอดจนกันกินความสุรายามคำก็นำหยาดกำเวียนผำมีเจตังบันนี้ก็สาธุยินสง เย้าเอ้ยปี ว่าบาขึ้นนี้สองอาเป็นดูควันทุกก็ว่านางเลี้ยงยังสูงปีเดียวเป็นดูควันทุกก็นางเลี้ยงยังสูง กำได้กำได้ก็ว่าเกินดูที่กะจองนอนก้อนได้กอดกอดเข่าเข่าค้อนค้อนก็นางเลี้ยงไปเบึงว่างคากำได้กดถามเอาหน้าจอหน้าเสียงหน้าอ่อนเดียงน้องขายางกำได้ก็มากิบจับดองจับตางขได้ตับเบปีสามน้อยอาหงยางเด็ก สวยเดียงเอ้ก็ว่านางเดียงกินเบื่อไว้ว่าวันนามาเตียจีเก่าคุยเจ้าปั่นเลี้ยงน้องขายางก็จีตังก็ตั้งกะเปปีสามยังตั้งกะสามตูมัดก็ว่านางเดียงตั้งมาตัดกันเตียงก็กูมาตัดกะสามตูเมียนตัวใหญ่ ก็ว่าเฮาสองมาเดี๋ยวมาหักกันได้ในวันนี้เจ้พี่น้องขับเหนือขับใต้พอฝึกดันดานกันเลยก็ว่านางเดียงมาจูตาเปปีสามยังกอดดู อยู่ปี กำนี้ที่ก็ผูกไปนางเดียงเดี๋ยวมาอยากปากกินห้อยเดิมหัดขึ้นซ้าย ในใจในโกตาเจดินาก็กูนางเดียงเดี๋ยวมาอยากปากข้างเดียงเดี๋ยวข้างลายมาดองนำกินโค้งคอขาดก็การนางเดียงเดี๋ยวมาสู้ปีสามหมาดเมาเดียวอ่ำเอาเดาเดียวอ่ำเอาเมาเดียวอ่ำเขา อยู่ปี กำนี้กำได้นางเดียงว่ามือไก่แต่ยังมาคือถุงได้เจ๊เจ๊ที่ไข่ตามตางก็ปีเป็ดนางเดียงไข่ยางอีตายเปลี่ยนเจ๊กลางหมอย กำได้กำได้ก็ปีเป็ดนางเดียงไข่ยางอีตายเปลี่ยนหอยซอกดิวตายหงีคิวต้องต่างจีนามันปีใจปีคอหา สัง สวยเดียงเอ้ปอปีเป็ดเดียงน้องขายางอือผ้าผ่าหูขางดอนางเอ้ปอปีเป็ดปานางอือผ้าผ่าหูยางเทา ปอปีมาเปลี่ยนนางเดียงเสียงหล่อเบาปอปีเป็ดเจ้าอือผ้าผ่าหูเจ้าเดียงน้อยเมยิงดอก กันนี้สมาปาติเจกินมาเปลี่ยนคนจานี้อำตอนเพชรเชียงตีนตอนเดียนเพราะว่าน้องที่เปลี่ยนเจอาดินาก็กันกูเมืองนาไก่คันเดตีเจียง พอสองไปใจเคียงปองหนึ่งอำยาปองหนึ่งอำตามายังไรปองน้องไข่พัดเดียบไก่ซึ่งมาสามปีตีในพันมาอยู่ดอยดอยขึ้นนี่มีกาสองก็หากอยเดียงเอ้ย กำนี้สามบาทดึงมาขิงนี้ดึงมาเดียวเจเดมากอดย่องแม่แมวขัน มาดู มาดีกว่าดิ้วมาเดียวดันกันหมูที่สีพันไก่ขันดูเดียวห้อง ดีกว่าดิ้วมาเดียวดูนาเอาหมูปีจุ้งน้องเดียงดาเจ็บต้องบอกว่าแลขังกลางชาวมาตั้งไม่อ้างปองเกิดดูก็สู่ขึ้นป่าไม้สาเดียดไข่เหี่ยวหกก็คำสาเดียดลงเอวหา ดีกว่าดิ้วมาเดียวกับเบอร์กาจักเอี่ยวไข่ปูนูดงเต่าอ่องคำกินกี่เป่าปีเกี่ยวดอกเขียวเต็มวันป่าพางก้อนเปียงนายัดไห่หนูไหนเข้าถึงพ่อมาผูกนาเดืองยาวดู
อ่าใจเตี้ยเนี่ยแหละจ่าเนี่ย
สมาเป็นตาเดียดยังเอ้ยเรื่องน้องปีเอ้ยก่อยพังใจตานกูมีซอยอ่อนก้อนผักเดียนตำยายไปผีเสียงใจตั้งมาขึ้นเปียงเปียงเกสินหิงขึ้นในต้องเนี่ยปล่อยมาจอกออกจักบอกไข่เก่าเจ้าคำรุนยอดยิงเป็นเกตกำคือขานิ่งฝ่ายตูยิงดาน้ำหยาดกำเบียนเจ้าเดคาป้ากันต่อหน้าโกสาทุยิงจงขึ้นนี้สุดต้องพัฒนากอดของน้องตานุ่มเจ้เอ้ย บาตาที่มามือขึ้นมาเจดินาเสียงปีก็พัฒนาเดมายาเออยังมือใจที่มามือกายังเจ้าปีก็บ่ได้นอนรับจำพันพันมามือขึ้นมาพาเสียปีแก่บ่ได้เกิดเป็นโว ดู กำไรกำไรก็ว่าข้ามาผ่านมาขึ้นมาโทมอนหูใจบ่ได้เกิดเป็นจ้างพ่อใบปางข้างไก่เกิดเป็นงู กำนี้ถือใจกินมาเดียวดูหน้าบักตั้งไส้สมุยาใส่เส้นผ้าบักตั้งกามือยาใส่ผ้าห่วง บักสีนาเจ๊เจ๊ปยาผ้าห่วงขี้บนหวนสับอะไรในใจใจเจ๊พวกไข่พังพังใส่ไผ่ เอ้ย
เพื่อนทุกวันก็เป็นพัน
สัวนางเลี้ยงเมาชุดที่ใจปีมาเมาเก่านางเลี้ยงมันนั่นได้เจ๊เจ๊ปีมัวบานปีปรสีเจน้อยคือมันปอปัน ในวันนั้นเอาผ่านกันที่น้องใจวันนั้นปีเด็กกว่ามือหัวขึ้นเดียวอดุนาปีก็สีเจนยินเดียเจนคำก็คือมันปอหมื่นปีก็โมยกเย็นใบจุ่มปลูกปังคาขึ้นนี่ปนางมาปีมหาเจ้า เด็ด
เหมือนเลย
สัมมาในกินนี่มายาไทยเจ้าเจ๊เจ๊เสียงหนอบอกก็เสียงพิธีขามดับดองเก่าที่ขามดับดองเอาป้องนางเลี้ยงเป่า ตา ปี อาจุนหมีกันนี่ยามเมา ทำมากำนี้ที่บายาเมาตาเจ๊ปีกเอาเปดังมัดต้นมัดสามตองมาคือข้ามสุนมันห่างหักหักขี่การดอมเลี้ยงไปหูดอกดีบุมใส่จงลมปมหูดอกดีโดกับตั้งเฮวันห่างปวดตันหนึ่งขึ้นนางเลี้ยงกินมาหมดได้หลังที่ต้องเปียกผูนางเสีย กันนี้ตาเปปีสามยางกองนางเลี้ยงได้เพียงจะเมาเดียวที่ถามข่าวต่างเอาหักได้ก็เสียงพิมบางเลี้ยงอ่อนควันเดา เพราะว่าปีมาเตียงยามเอานางเลี้ยงเมาเจอาดุนาก็เสียงพิมดึง ที่ก็มักตาสักใหญ่จิ้มขึ้นเจอาดุนาก็เป็นจีดีมาออกเหมือนดักนกนางความสาวขอกกินมาเหนือคือหักได้ขึ้นนี้วาลาวาดีพี่น้องประมาณป้องไทยฮือเปลี่ยนก็ดื้อเฮา